เหรียญมหาลาภหลวงพ่อเพี้ยน วัดเกริ่นกฐิน อำเภอ บ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2555 นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญแท้มีรหัสนะ ยังอยู่ในซองเลยนะ บูชามาจากวัดเกริ่นกฐินนะครับเหรียญนี้ สวยครับ สวยงาม ยังอยู่ในซองอย่างดีนะครับ ใครสนใจบูชาก็ทักมาเลยนะครับ เหรียญนี้พร้อมนะครับ ให้ดูอีกรอบ โอเคนะครับ